โลกเรายุคนี้มัน uncertainty แบบมาก ๆ เรื่อง climate เรื่องเศรษฐกิจผันผวน การเมืองรู้กันอยู่แล้ว คือทุกอย่างมันไม่ไม่ stable เลย
เรื่องของ pandemic เนาะกรุงเทพกำลังจะจมน้ำมันเป็นปัญหาที่มันจะไม่จบ มันจะไม่หยุด
มันแย่อยู่อย่างนั้นแล้วมันก็แย่ตลอดมาทำยังไงให้ resource ที่เรามีอยู่เนี่ยมันคุ้มค่ามันมีความหมายมากที่สุด
มันต้องคิดถึงหลายปัจจัยมาก ๆ ไม่ใช่แค่เรา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา
เราน่าจะต้องเริ่มเลยในปัจจุบันเพื่อเตรียมที่จะเจอกับมันในอนาคต
สวัสดีค่ะ พัชรพันธ์รัตนานครค่ะ บริษัทภาวะ Architects เป็น Co-founder แล้วก็เป็น Design Director ค่ะ
สวัสดีครับ กาจวิศว์ ริเริ่มวนิชย์จาก Physicalist นะครับ
สวัสดีครับ ผมชนาสิต ชลศึกจาก Studio Architect นะครับ เป็นสถาปนิกแล้วก็ Co-founder ครับ
โลกเรายุคนี้มัน uncertainty แบบมาก ๆอะในทุก ๆ เรื่องเลย เรื่อง climate ก็เรื่องหนึ่ง เรื่องเศรษฐกิจผันผวน การเมืองรู้กันอยู่แล้ว คือทุกอย่างมันไม่ไม่ stable เลย
ถ้าเรามองคำว่าวิกฤตเนี่ย คือมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่มันอยู่ชั่วคราวแล้วมันจะหายไปเหมือนกัน มันเกิดวิกฤตขึ้นมาแล้วมันก็หายไปใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันมีของหลายอย่างที่มันแย่อยู่อย่างนั้นแล้วมันก็แย่ตลอดมา มันไม่ใช่คำว่าวิกฤตหรอกมั้งมันเหมือนกับเป็นแบบ เป็นสิ่งที่มันไม่เคยดีเลยผมว่าสิ่งที่เห็นชัดมากเลยก็คือปัญหาเรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ที่คงไม่มีใครไม่เห็นเรื่องโลกร้อนนี่มันแบบเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาว่ามันร้อนร้อนมากจริง ถ้าคุยในมิติแบบพื้นฐานมากๆเลยก็คือว่าการออกแบบที่อยู่อาศัยเนี่ยแน่นอนมันต้องตอบสนองกับเรื่องนี้ให้เป็น priority แรกๆยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นการออกแบบองค์ประกอบอาคารที่มันจะช่วยให้การอยู่อาศัยภายในเนี่ยมันสามารถอยู่อาศัยได้จริงป้องกันสภาพธรรมชาติเหล่านี้ได้แบบอย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะเดียวกันเนี่ยโจทย์ของการบริหารทรัพยากรหรือการออกแบบสิ่งของที่คงทนถาวรใช้ทรัพยากรทีเดียวแล้วไม่ต้องใช้อีกแล้วผมว่านี้มันเป็นโจทย์ default ของนักออกแบบทุกคนมาตั้งนานแล้วแล้วก็จะเป็นสิ่งนี้ต่อไปกับผู้ผลิตที่การผลิตสินค้าที่ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าคงทนไม่ใช่ทำมาราคาถูกๆขายเยอะๆแล้วก็แป๊บเดียวพังก็คิดว่านี้มันน่าจะชัดเจน
แล้วทุกคนก็เห็น เห็นภาพมันชัดขึ้นด้วยโลกที่ร้อนขึ้น เอฟเฟกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตประจำวันของคน ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เมื่อก่อนเราไม่เคยเจอมันมาก่อน แล้วอยู่ดีๆก็มาทุกปีและเยอะขึ้นเรื่อยๆ ความร้อนที่มันทำให้ฤดูกาลเปลี่ยนไปเงี้ยครับ ประเทศไทยอาจจะไม่รู้สึก รู้สึกแค่ว่าร้อนมากๆ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยฤดูหนาวช้าลง หรือการชิฟต์ของของฤดูเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนขึ้นมากๆ ก็ปัญหา ถ้าในมุมของ climate change เนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ทุกคนทราบว่าต้องแก้อยู่แล้ว แล้วก็ยังต้องพยายามช่วยเหลือกันแก้ไขต่อไปนะครับ แต่ในส่วนของเอ่อ ภัยธรรมชาติหรือสิ่งที่โลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องเริ่มเลยในปัจจุบันเพื่อเตรียมที่จะ เจอกับมันในอนาคตครับผม
สมมุติมองสเกลเล็กๆ ถ้าเราละเลยการออกแบบที่ ตอบสนองกับ สภาพภูมิอากาศ คนที่ใช้งานใน space ก็จะได้ space ที่ไม่พร้อมใช้งานไปครับ ก็คือเป็น space ที่ร้อน ฝนตกสาดเข้ามา ก็คือเป็น space ที่มันไม่สามารถ enjoy ชีวิตได้ ถ้าเราละเลยเรื่องนี้ในสเกลใหญ่ๆ ก็เป็นสเกลของเมืองที่เราคงนโยบายง่ายๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นนโยบายเรื่องการกำจัดขยะ นโยบายเรื่องการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน อะไรพวกนี้มันก็จะก่อปัญหาในอีกสเกลหนึ่งขึ้นมาที่มัน ที่มันลากยาวไปไป เติมทับไอ้วิกฤตเนี่ยไปเรื่อยๆ
หัวข้อถัดมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ pandemic เนาะถึงเราจะผ่านมันมาแล้ว เอ่อระลอกหนึ่งก็ตามนะครับแต่มันทำให้เห็นว่าอนาคตอ่ะมันอาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเราจะเตรียมรับมือกับมันยังไง นะครับการออกแบบที่เดิมในช่วงของโควิดมันก็จะมีเรื่อง social distancing อะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าการถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอีกครั้งเราจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นยังไงคนอาจจะต้อง isolate ตัวเองอีกรอบหนึ่งซึ่งเราก็เจอปัญหาของการที่คนน่ะ isolate ออกมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรืออะไรก็ตามมันก็จะเกิด depression เกิดความรู้สึกแบบหดหู่พอต้องอยู่คนเดียวต้องทำงานในที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยครับและคนจะอยู่ในบ้านพักอาศัยมากขึ้นเพราะงั้นจริงๆเทรนด์ของ เอ่อบ้านจัดสรรบ้านขายสมัยเนี้ย สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือห้อง multi purpose หรือห้องทำงานที่เขาสามารถจะต้องประชุมซูมในบ้านออกกำลังกายหรืออะไรในนั้นได้โดยที่เหมือนเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับเอ่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่สำหรับพี่สิ่งที่สนใจคือเราจะทำบ้านในสเกลเล็กๆที่ตอบกับคนในกลุ่มที่พี่สนใจเนี่ย ยังไงให้ เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตได้มีคุณภาพครับผมถ้าเกิดการออกแบบของเรามันไม่ได้ป้องกันหรือไม่ได้ช่วยให้คนอยู่อาศัยอ่ะเขาเตรียมพร้อมที่จะรับกับเรื่องพวกนี้มันก็จะเป็นการอาจจะสายเกินไป
นี่ในฐานะนักออกแบบเนี่ย ย้อนกลับมาที่เดิมเราคงเราคงทำในสิ่งที่อยู่ในมือเราได้ แต่ว่าสิ่งที่มันอยู่นอกมือเราที่มันเป็น scale macro เนี่ย ก็อาจจะต้องมี มาตรการในการผลักดันหรือว่า ช่วยกันในการดำเนินสิ่งนี้ให้มันเกิดมิตินี้ขึ้นมา
ในวงการการก่อสร้างอ่ะต้องคิดให้หนักอ่ะมันจำเป็นต้องสร้างจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าต้องสร้างอ่ะก็อยากให้คิดถึง cycle ของมันดีๆ ในแง่ของ energy ที่ใช้ไป เป็นแบบถ้าต้องใช้เป็น resource ที่ที่ที่หมุนเวียนได้ อย่างงานที่เราทำกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยที่ภาวะก็จะมี ไม้เก่า เนาะซึ่งไม้เนี่ย carbon footprint ต่ำมากๆเลยอะคือด้วยตัวมันเองมันมันขึ้นมาจากธรรมชาติ ย่อยสลายได้โดยธรรมชาติตัวมันเองนี่ไม่มีแบบ energy มันหมุนเวียนตลอดอะแต่ว่ามันอาจจะมีค่าขนส่ง energy เรื่องการขนส่งหรืออะไรเพิ่มขึ้นมา ซึ่งถ้าอย่างอย่างงานที่ เราทำอะมันก็อย่างบ้านที่ใช้ไม้เก่าก็จะมีอยู่เรื่อยๆ ที่มันก็ดีมากนะ แล้วมันก็ยังเป็นการแบบอนุรักษ์โน้ตฮาวของของช่างพื้นถิ่นไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ในแง่ของ climate เนาะที่ที่เราส่วนเล็กๆอ่ะจริงๆก็ ก็เป็นส่วนเล็กๆนะที่พูดเมื่อกี้ที่ที่เราก็ช่วยได้หรือจริงๆมันก็มีภาพใหญ่กว่านั้นอีก
เรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวก็คือเรื่องของกรุงเทพที่กำลังจะจมน้ำในอนาคต นะครับ การออกแบบที่พักอาศัยที่มีความยืดหยุ่นที่มีความปรับเปลี่ยนต่อ เรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดในอนาคตกรุงเทพน้ำท่วมที่พักอาศัยจะเป็นลักษณะไหน ระดับจะถูกยกขึ้นตามระดับของน้ำไหม เหมือนเป็นการออกแบบโครงสร้างที่ integrate กับความเป็นท่าเรือเข้ามา หรือการออกแบบที่จะป้องกันน้ำท่วมยังไง การออกแบบที่จะอาจจะย้อนกลับมาในเรื่องของ vernacular ของไทยอะครับ ที่เป็นบ้านยกใต้ถุนสูง เป็นการตอบปัญหาไหม คิดว่ามุมมองต่างๆเหล่านี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่น่าจะต้องเตรียมคิดเอาไว้สำหรับอนาคตครับผม ต้องบอกว่าตอนที่พี่เลือกไปเรียนต่อ แล้วพี่เลือกไปเรียนเรื่องของ environmental design เพราะคิดว่า มันเป็นปัญหาที่มันจะไม่จบ มันจะไม่หยุด มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องดิวกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นคิดอย่างนั้น แล้วมันก็เป็นเรื่อง มันก็เป็นจริง นะครับ คือตอนนี้เรื่อง sustainable มันมาอยู่กับชีวิตประจำวันของเราแล้วอะในทุกๆด้าน ก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย เรื่อง energy เอ่ย เรื่อง comfort ของคนเอ่ยในการอยู่อาศัย หรือเรื่องที่เราอยากจะมุ่งไปว่ามันเป็น healing architecture เนี่ย มันก็เป็น sustainable ในแง่ของจิตใจอันนึงเหมือนกันครับผม คือเรามองว่า architecture อ่ะมันไม่ได้ส่งผลแค่ต่อชีวิตความเป็นอยู่หรือสุขภาพ แต่มันส่งผล กับจิตใจด้วยการออกแบบ space หรือการออกแบบ architecture ลักษณะไหนที่ทำให้คนรู้อยู่แล้วรู้สึก อบอุ่น รู้สึกสงบ รู้สึก relax อันนี้คือความเชื่อของเราสถาปัตยกรรมที่ส่งผลกับจิตใจของคน
โควิดที่ผ่านมาเนาะมันก็มี ดีไซน์หลายอย่าง design solution design approach เยอะมากเลยที่ที่พยายามพูดถึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงถ้าเกิดมีโควิด หรือว่า เกิดโรคระบาดกันขึ้นมาอย่างนี้อีก ทั้งโมเดลเรื่อง negative pressure ใช่ไหมทำห้องที่แบบเออเอาไป plug in ได้อย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ต้องมีการกักตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยมันใช้ได้ทั้งสเกล บ้านสเกลโรงพยาบาล หรือว่าสเกลที่ใหญ่กว่านั้นใช้ได้หมดเลย หรือว่าการ distancing ดีไซน์ยังไงให้เกิดการ distancing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ก็ภาพรวมๆเนาะของประเด็นที่ที่เรา raise กันขึ้นมา ตอนช่วงที่มีโควิดเนี่ย เราเองเคยทำ research เรื่องเรื่อง re-balcony คือเราจะเห็นในข่าวว่า balcony เนี่ยมันเป็นพื้นที่สำคัญมากเลยช่วงโควิด เพราะว่าถูกกักอยู่ในห้อง คุยกับใครก็ไม่ได้แต่เขา hang out กันตรงนั้นอะ คือแบบชนแก้วกัน พยายามจะ gathering กันตรงนั้นประกอบกับตอนนั้นพี่ก็สำรวจพื้นที่คลองเตยหรือว่าห้วยขวางดินแดงเงี้ยมาก่อน คือพี่ก็จะเห็นความน่าสนใจเยอะมากบนระเบียงอะเออซึ่งซึ่งเขาก็พยายามจะ adapt มัน แบบใดแบบหนึ่ง สมมุติถ้าเกิดไม่ได้ extend มันออกมาเนาะเขาก็จะเอาแบบที่รูดเหมือนรูดห้องน้ำอะมันรูดรูดมารูดเพื่อสร้าง privacy ให้ตัวเอง คือเขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นบ้างแต่ก็รูดได้ หรือว่าตากผ้าได้ บางคนเห็นที่คลองเตยอะเขาทำอาหารตรงนั้นอะซึ่งมันก็เจ๋งมากเพราะว่าพื้นที่อยู่เขาก็เล็กอยู่แล้วอะตรงนั้นมันก็ทำให้ cook ได้สะดวกขึ้น กลิ่นมันก็ออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะหรือหรือตอนนั้นเคยลองเสนอไอเดียว่าแบบมันก็จะมีตึกแถวที่เขาจะมีแบบเหล็กดัดออกมาคือลิงก์พื้นที่นั้นเข้าด้วยกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันเป็นวิธีคิดแบบ adaptive แหละ เออ โดยไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ๊ยก่อสร้างโดยแบบ ช่างเฉพาะทางอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ
Adaptive Design ถ้าถ้าพูดโดยโดยตัวมันน่าจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยน อันนี้ผมว่าตรงไปตรงมาเลยก็คือว่า ตอนนี้เราจะทำอะไรใหม่ขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องชั่งน้ำหนักว่าเราต้องการ ของใหม่ อันนั้นเลยไหม หรือว่าเราสามารถบริหารทรัพยากรที่เรามีอยู่ แล้วเรายังสามารถที่จะตอบโจทย์ในเชิงฟังก์ชันนั้นๆได้ ในมิติการออกแบบเนี่ย type มันจะมีเรื่องของ type การออกแบบที่เป็น adaptive reuse ที่เราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของอาคารเก่า ให้กลายมาเป็นฟังก์ชันใหม่ หรือว่า ปรับปรุงอาคารเก่าให้กลายมาเป็น space ใหม่ ซึ่งผมว่า แน่นอนอันนี้มันเป็นการบริหารทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดให้ได้ผลมากที่สุดใช้ resource ให้น้อยลงกว่าการสร้างสิ่งของขึ้นมาใหม่ ผมคิดว่าการทำสิ่งนี้นะมันก็จะเป็น cycle ของมันไป ที่พื้นที่มันถูกบริหารกลับไปกลับมากลายเป็น space ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ออฟฟิศเราเองก็ ปัจจุบันเนี่ยใช้การปรับปรุงบ้านที่เป็นบ้านที่ครอบครัวผมเคยอยู่ ก็ปรับมาเป็นออฟฟิศปัจจุบันครับ แล้วก็ใต้ถุนก็ทำเป็นคาเฟ่ที่จากเดิมที่เป็นโรงกลึงเป็นออฟฟิศเนี่ยก็ปรับเป็นคาเฟ่ที่คนมาเที่ยวได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ แน่นอนว่าเราก็ยังคงต้องการอาคารใหม่อยู่ ซึ่งในมิติของการออกแบบอันนั้นเนี่ยก็ย้อนกลับไปที่ไอเดียของการที่ set priority ของการ ใช้ทรัพยากรอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด อาจจะไม่ใช่น้อยที่สุดนะ เพราะว่าอาคารแต่ละหลังเองมันก็มีความต้องการต่างกันครับ อาคารบางบาง type ก็ต้องการการปรับตกแต่ง อาคารบาง type ก็ต้องการโครงสร้างที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเราคงไม่สามารถจะไปบอกได้ว่า ต่อไปนี้เรามาใช้เหล็กให้น้อยที่สุดกันเถอะ ต่อไปนี้เราอย่าตกแต่งอะไรเลย มันคงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ แต่ว่าการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุด หรือว่าตอบฟังก์ชันนั้นได้ดีที่สุด อยู่บน logic ของ structure ที่มันตรงไปตรงมาที่สุด หรือเออสร้าง space บางอย่างขึ้นโดยไม่ได้ ฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุเนี่ยครับ ผมว่าเราเดินมาอยู่ในเวลานี้ที่ ที่ความ ความ luxury หรือว่า ความ luxury ทั้งในเชิง ผลลัพธ์และ luxury ของดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้พูดเรื่องการพยายาม add หรือการพยายามสร้างสิ่งที่มันพิสดาร แต่มันพูดเรื่องการ พยายามทำยังไงให้resource ที่เรามีอยู่เนี่ย มัน คุ้มค่ามันมีความหมายมากที่สุด
Adaptive Design อะครับ จริงๆ มันเป็น strategy หนึ่งในการออกแบบที่พี่ค่อนข้างชอบมาก ๆ เพราะว่าในเชิงของ environmental design เนี่ย ก็คือการออกแบบที่มันตอบกับสภาพแวดล้อม ซึ่งสภาพแวดล้อมอะมันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นถ้าเราออกแบบที่อยู่อาศัยหรือ architecture ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ ตาม ลักษณะของ เอ่อสภาพแวดล้อมนั้นๆเนี่ยมันน่าจะเป็นโจทย์ที่ตอบทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย หรืออย่างที่ยกตัวอย่างในเรื่องของน้ำที่กำลังจะท่วม ในอนาคตถ้าเราออกแบบบ้านหรือโครงสร้างที่มันสามารถยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ ก็น่าจะทำให้เราตอบกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับ
Sustainable มันก็คือคิดให้ยั่งยืนอะมันต้องคิดถึงหลายปัจจัยมากๆ ไม่ใช่แค่เรา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา คิดถึงทั้ง cycle ทั้งหมด มันจะอยู่กันยังไง ตั้งแต่สเกลเล็กสุดเลยอะที่เราต้องใช้ในการสร้าง material เอง performance ของ building เอง environment ที่อยู่รอบๆมัน หรือในสเกลเมืองหรือหรือโลก แต่ละภาคส่วนมันก็ต้องช่วยกันในในเรื่องนี้เนาะ ทีเนี้ยในแง่ของสเกลที่ใกล้ตัวที่พักอาศัย เรื่องที่เมื่อกี้เราพูดกันเรื่อง inclusive เรื่อง adaptive มันสำคัญแหละ ผันผวนมากทุกอย่าง uncertainty ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแบบการที่เราปรับต้องปรับตัวได้สำคัญมาก แล้วก็เรื่องที่อะไรที่เราแชร์กันได้อะค่ะทำร่วมกันได้ คิดถึงทุกคนอะมันก็จะดีแน่ๆอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่คิดถึงสิ่งที่อยู่รอบๆเราเนาะ โอ้ ก็น่าจะหายนะเนาะ เออ คือเราไม่มีทางอยู่อย่างสบายได้เลยอะถ้ารอบๆตัวเราไม่ดีอะ
เพราะว่าการออกแบบเนี่ยมันคือการออกแบบที่อยู่อาศัยให้มนุษย์หรือคนเนี่ยเข้าไปอยู่ เพราะงั้นเนี่ยการออกแบบที่ตอบกับปัญหาในพื้นที่นั้นๆ การออกแบบตามความต้องการของแต่ละคนเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในหลากหลายสเกลเลยตั้งแต่ตัวบุคคล พื้นที่ไปจนถึงวิกฤตในภาพใหญ่ คือสำหรับพี่อะการเป็นสถาปนิก หรืองานออกแบบที่ดีอะครับ เราไม่ได้ออกแบบเพื่อตัวเองเนาะเราไม่ได้ออกแบบเพื่อโชว์ไอเดียของสถาปนิกคนนั้น แต่จุดเริ่มต้นของสถาปัตยกรรมที่ดีคือสถาปัตยกรรมที่มันตอบกับคนที่อยู่อาศัยในที่นั้นๆ ตอบกับคนที่จะเข้าไปใช้งาน ตอบกับบริบท ตอบกับเมือง แล้วความครีเอทีฟของสถาปนิกแต่ละคนที่มันสร้างสถาปัตยกรรมหรือ space หรือพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันพิเศษยังไง อันนั้นน่ะถึงเป็นส่วนที่ add เข้าไปที่หลัง
นั้นการที่ดีไซเนอร์หรือสถาปนิกออกแบบเพื่อตอบสนองโจทย์ และความยั่งยืนของแต่ละคน คือความท้าทายของดีไซเนอร์และสถาปนิกแต่ละท่านอยู่แล้ว
จากปัจจัยหรือว่าปัญหาที่พูดถึงกันมาข้างต้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องของผู้คนเรื่องของพื้นที่ไปจนถึงวิกฤตในในระดับที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยอยากชวนชวนน้องๆมาร่วมส่งผลงานการประกวดในงาน COTTO Cube Design Stage สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในหัวข้อ Reimagine Sustainable Living แสดง มุมมองความคิดนะครับ ที่มีต่อพื้นที่นั้นๆ ในมุมมองของน้องๆเอง เพื่อที่จะทำให้เหมือนกับงานออกแบบพื้นที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า
มันไม่มีหนึ่งคำตอบ solve ทุกอย่างแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็น้องๆที่ที่จะเข้าร่วมเนาะก็คงต้องเซตขอบเขตแหละ ให้ชัดว่าเราอยากโฟกัสเรื่องไหน เนาะในสเกลที่ใกล้ตัวเราหรือจะกว้างขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เชียร์ให้ ให้ให้มี scope ที่ที่ชัดเจนกับสิ่งที่เราเลือกจะศึกษาหรือว่าลอง challenge การออกแบบดูค่ะ
Reimagine Sustainable Living
เปลี่ยนมุมมองให้พื้นที่ชีวิต
ยั่งยืนในแบบของตัวเอง